สวัสดีครับ พบกับผมอยู่แล้วครับเขยอำนาจ Channel ครับจะมาอัปเดตงานครับผม ปูแผ่นสมาร์ทบอร์ดชั้นลอยครับผม วันนี้ก็นำแผ่นขึ้นมาปู บนชั้นลอยครับผม ตามผมมาเลยครับมาดูผลงานครับผม
อ่าช่างครับ ความหนาของแผ่นนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบห้ามิลครับสิบห้ามิล
เพื่อ สิบห้ามิลนะครับผม เป็นแผ่น
สมาร์ทบอร์ด
สมาร์ทบอร์ดของยี่ห้ออะไรครับ ยี่ห้ออะไรครับ
เซล่าครับ
อ๋อ
ก็จะมี เราจะวางซอยกระทงครับซอยกระทงระยะหกสิบหกสิบ
อ๋อ
หกสิบสองเมตร
เหล็กโครงนี้ใช้เป็นขนาดเท่าไหร่ครับช่างถึงจะอยู่
เอ่อ
รับน้ำหนักได้เยอะ
ก็สองสี่ครับสองสี่
อืม
หนาครับประมาณสองมิลครับหนาสองมิลก็เอาอยู่ครับผม ข้างล่างเราก็จะ support ด้วยครับ support ด้วยเหล็กกล่อง สองสองครับ
ไหนดูข้างล่าง
ครับ
อ๋อ
นี่ครับ
เต้นได้ใช่ไหม
โอ้โหครับสบาย
โอ้โยกได้ครับ
มาตรฐานครับมาตรฐานมกครับ
อันนี้เป็นชั้นชั้นลอยวางของโรงงานเนาะ เขาจะไว้วางของใช่ไหมช่าง
ครับผมวางของวาง อุปกรณ์ แผ่น เครื่องมือช่างครับผม
อืมครับผม
เป็นโกดังของ ครับ รอยแผ่น
สวยงามเนาะ อันนี้ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จครับ
กะว่าจะเอาให้เสร็จวันเดียวนะครับเฉพาะมุงแผ่น
วันนี้วันนี้มา
แต่ไม่รู้ว่าทีมงานเราจะไหวหรือเปล่าตอนนี้
มาเร็วเร็วครับ
มาเร็วเข็มเร็วสไตล์ช่างเอกนะฮะเขยอำนาจ Channel ครับผม
ในเวลาวันเดียวจบครับ หกสิบ ตัวแทนครับ
เดี๋ยวเราเราไปดูไปดูช่างกันก่อน ช่างครับทำอะไรครับ นั่งชมวิว
ฝั่งนู้นก็มุงหลังคากันฝุ่น
จะทำออฟฟิศหรือเปล่า
แล้วแล้วก็ข้างล่างเป็นออฟฟิศใช่ไหมครับออฟฟิศเอ่อเป็นห้องออฟฟิศหัวหน้าช่างใช่ไหม ข้างหน้าเป็นเป็นออฟฟิศครับโซนล่างก็จะเป็นออฟฟิศ ตามมาครับตามมา
ค่าตัวแพงเหรอ
ตามมาครับผมตาม
สามล้านบาท
ส่วน
มีอะไรจะผ่าผลงาน
ส่วนส่วนด้านด้านบนครับด้านบนก็จะเป็น
เอ้ยมี อ๋อ
ทำโครงทำโครง แล้วก็มุงแผ่นเมทัลชีต ด้านล่างก็จะเป็นฝ้าครับ
ออฟฟิศผนังเบาด้วยเหรอ
คือ หนังเบาครับคือกันฝุ่นข้างบนจะกันฝุ่นไม่ให้ฝุ่นลงฝ้า ราบเรียบข้างล่างครับยิบซ้ำข้างล่างครับ
อ๋อพวกขี้นงขี้นกอะไรเนาะเนาะ
ก็ข้างบนก็จะ support ครับตา ตามช่องตามช่องครับยิง ด้านด้านนอกก็จะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ด แล้วก็แผ่นซักร่องดีครับ งานโชว์ ครับผม เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วครับ โอนนะครับ
มีผลงานอะไร ฝากถึง เอฟ ซี ไหมครับ
ก็
เผื่อ
ที่ท่านไหนครับที่ต้องการสร้างโกดัง หรือจะทำเต็นท์รถหรือจะต่อเติมบ้านก็
ติดต่อมาได้ที่
ติดต่อมาได้เลยครับผมกับ
ช่างเอกเนาะ
ช่างเอกที่วัดครับ
เขยอำนาจ Channel
ครับเอรา Channel
ครับผมเดี๋ยวทีมงานเราจะทิ้งเบอร์ไว้ <coughs> บนหน้าจอนะครับผม เผื่อท่านไหนสนใจติดต่อมาช่างเอกครับผม ยินดีรับใช้พี่รับใช้น้อง ทุกทุกท่านนะครับ
ก็ ก็ขอจบรีวิวงาน แล้วก็อัปเดตงานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปหน้าพบกันอีกครับผมกับช่างเอกเขยอำนาจ Channel ครับสวัสดีครับ